สาระหน้าที่พลเมืองวัฒนธรรมและการดำเนินชีวิตในสังคมอำนาจอธิปไตยในระบอบประชาธิปไตย ประเทศที่มีการปกครองในระบอบประชาธิปไตยจะมีอำนาจอธิปไตยแตกต่างกันออกไปตามระบอบการปกครองนั้นๆซึ่งอำนาจอธิปไตยเป็นสิ่งที่ชี้ชัดว่าอำนาจการปกครองที่แท้จริงอยู่ที่ใครรัฐธรรมนูญปีพุทธศักราช2560ได้มีการกำหนดเจตนารมณ์ไว้อย่างชัดเจนว่าอำนาจอธิปไตยเป็นของประชาชนกล่าวคือ ประชาชนเป็นผู้มีอำนาจสูงสุดในการปกครองประเทศอำนาจอธิปไตยแบ่งแยกอำนาจการปกครองออกเป็นสามฝ่ายได้แก่ 1. อำนาจนิติบัญญัติเป็นอำนาจในการออกกฎหมายเพื่อใช้บังคับแก่ประชาชนในที่นี้หมายถึงรัฐสภา 2. ออำนาจบริหารเป็นอำนาจในการใช้หรือบังคับ ให้มีการปฏิบัติตนตามกฎหมายในที่นี้หมายถึงคณะรัฐมนตรีและ 3. อำนาจตุลาการเป็นอำนาจในการตัดสินและพิพากษาอัตคดีในที่นี้หมายถึงศาลโดยพระมหากษัตริย์ทรงใช้พระราชอำนาจนิติบัญญตัติผ่านทางรัฐสภาอำนาจบริหารผ่านทางคณะรัฐมนตรี และอำนาจตุลาการผ่านทางศาลในการกำหนดรูปแบบอำนาจตามหลักสากลมองเตตกิเอร์นักวิพากษ์สังคมนักปรัชญาและนักคิดทางการเมืองชาวฝรั่งเศสได้กล่าวไว้ในตำราเจตนารมณ์ของกฎหมายในบทที่6หมวดท,ที่11โดยสรุปว่าอำนาจอธิปไตย ควรแบ่งอำนาจออกเป็นสามฝ่ายก็คืออำนาจนิติบัญญัติอำนาจบริหารและอำนาจตุลาการมองเตกิเอร์เห็นว่าอำนาจนิติบัญญัติอำนาจบริหารและอำนาจตุลาการควรแบ่งแยกออกจากกันอย่างเป็นอิสระเพื่อให้เกิดการตรวจสอบและทึงดุลอำนาจในการปกครองประเทศเพราะถึงแม้ว่า ผู้ใช้อำนาจอธิปไตยของรัฐจะมาจากการเลือกตั้งของประชาชนแต่ถ้าอำนาจทั้งสรวมอยู่ที่คนคนเดียวองค์กรเดียวเจ้าหน้าที่เดียวเสรีภาพจะมิอาาเกิดขึ้นได้เลยเนื่องจากไม่มีสิ่งใดเป็นหลักประกันว่าผู้มีอำนาจหรือผู้ปกครองจะใช้อำนาจที่มีอยู่อย่างเป็นกลางและยุติธรรมทุกคนลองคิดดูสิว่า จะเป็นอย่างไรถ้าผู้มีอำนาจในการบริหารประเทศสามารถออกกฎหมายได้เองความชอบธรรมของกฎหมายที่ออกมาจะเป็นอย่างไรและถ้าหากฝ่ายบริหารประเทศมีอำนาจในการพิพากษาคาดีความด้วยแล้วประเทศชาติจะเป็นอย่างไรดังนั้นการสร้างความสมดุลของอำนาจทั้ง3ามฝ่ายจึงเป็นแนวคิดที่เป็นแม่แบบในการแบ่งแยกอำนาจ และคานอำนาจตามแบบการปกครองระบอบประชาธิปไตยจึงเป็นที่มาของคำกล่าวที่ว่าอำนาจเท่านั้นที่จะหยุดยั้งอำนาจได้ซึ่งการจะทำให้อำนาจทั้งสามฝ่ายเข้มแข็งและเกิดความสมดุลได้นั้นต้องอาศัยหลักการตรวจสอบทวงดุลซึ่งกันและกันขอยยับยัง้งสนับสนุนและ ต้องทำงานประสานกันอย่างมีประสิทธิภาพอยู่ในความสุจริตเพื่อที่จะเป็นประเทศที่เป็นประชาธิปไตยอย่างแท้จริง